กราบสวัสดีผู้ชมกันทุกท่านเลยครับ ก็มาอยู่กับผมรายการภัทรดัดในภาเสนาครับ ก็วันนี้ ผมก็จะมาเล่นเกมมาครับเหมือนเดิมนะครับ ผมชอบเล่นกับเพื่อนครับ อันนี้คือ ผมจะเข้าโหมดนี้ครับ ก็ ผมใช้เครื่องใหม่แต่ว่ามันจะไม่มีแร่ครับ เล็กๆอ่ะ ใช้เสียง เอ้า อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่
นอนกันเด้อนะ
นี่คือ ใครก็ไม่รู้ครับ
ให้สมานกว่าเนี่ยใช่ไหมให้มีเด็กเอาคนนี่ สมานพ่อที่มาเอา แบกเลยที่แบก
ผมจะขอสร้างบ้านให้คนนี้ดีกว่า สงสาร พวกเขา แต่ว่าผมจะแกล้งครับ มีกับดัก
ไปเสด็จ เมื่อไหร่
ผมจะแกล้งเพื่อนครับ นี่
รถถุงว่าลุงเอ็ด
วาง TNT ไป
เลย โอ้ยมึงอยากเอานี่ มึงอยากเอานี่เหรอสาวไหนงั้น
แกล้งเพื่อนครับ
เนี่ย เนี่ย สาวไหน สาวไหน อันนี้ไปเอาเข้าไปกินเนี่ย เอ้า พ่อที่ได้แล้วมีเงินหาเหนือเนี่ยแม่เข้า หาไปได้ของลุงหมู ซื้อถุงเปล่าไว้ต้อง
ไม่สองกว้างหูฟังบอกใช่ว่า
ฟางซื้อไปแล้วก็ซื้อไว้ตั้ง50ถุง
นี่ไง นี่ไง
ซื้อไม่
แล้วก็ผมก็จะสร้าง ประตูครับ ประตู แกล้งเพื่อน ถ้าอย่าไปตายแน่นอน
น้
น้องหิน
มัน รออย่างเดียว
อึบ
ขาวจังนะโอเคนะ
อึบอึบ
ขาวอ้วนมีเขาว่าถ้ามียังเส้นทวีเขาว่า
มาไม่ตรงนี้
ขึ้นมาแล้วที่หลง ที่หลงเล่นหนูแก
นี่ไง นี่นะครับ แล้วก็ใช้กระจก
ใจละ
สร้างนะครับ
มาจากแก่นี้
ส
หาเรื่อง
ร้างเร็ว
แก่
แต่คือแอปเปิลเนี่ยสร้างยาก มันจะไม่มีเลขเลยครับ
อยู่บ้านสองไว้
ยังไม่ได้
ยังอยู่
แล้วไปที่เต็กนั่นนะ
นี่
ไป
ไง
ก็
ให้เพื่อนไหม มาเหยียบแล้วตายกระเบิดตุ้มตาย ตายเลยนะครับ
เสียงบอกว่า กินข้าวหลายๆ
ระเบิดตาย
โอ้ยแต่โรงพยาบาลไม่ขี้นะ แต่เดือนแล้ววะ เดือนแล้ว
ดิม ดิมเป็นดีมเป็นเด็กขี้ฟ้อง เสร็จแล้ว แกล้งเพื่อนครับแกล้งเพื่อน เอาทีมที่ไป โอ้ไฟแดง นี่เหรอไฟแดง ไฟแดง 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 แดงเหลืองเขียว ถ้ามันไป ถ้ามันเดินไปมันตายแน่ มันตายแน่ แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน เมื่อไหร่มันจะ เอาท็อตเข้ามา เดี๋ยวผม เอารั้วสร้างให้เพื่อนก่อน รั้ว
เดี๋ยวเรียกเที่ยงคืน20พี่น้อยมาป้านะ
นี่รั้วธรรมดา
มาเต็มกลางครับ
รั้วสีไม้ธรรมดาครับ
น้ำเนี่ยอย่างไร ไปกิน
เนี่ยแบบเนี้ย
เออนะ
แบบนี้โอเคไหม
อยู่สื่อเสียอะไร
ว่าน่าจะ
แต่น้อยอยู่ย่างแล้ว
นี่ ถ้าเข้าไปตายแน่นอน
เฮ้ยคือมันกินไงเก็บไปเลย
เข้าไปตายแน่นอน
เก็บไปมันยาก
เพราะว่าเพื่อนผมตายแน่นอน เข้าไปเข้าไปเข้าไป บ้านนี้ไม่วางนะครับ บ้านนี้ผมน่าจะวาง บ้านนี้เป็นบ้าน เหยียบไปก็ตาย เหยียบไปก็ตายครับ ไปเย่
เข้าหลายๆเดี๋ยวแกว่าไง
ไปเลยอุ้ย
เข้าหลายๆแกว่าไง
ไปนู่นเลย
พี่บอกกับกัน พี่บอกกินข้าวหลายหายไหม
ดู
เออ
แกล้งเราเหรอ
มังกรจุ๊บจิ๊บขอบคุณที่ใช้วยมะไม้วง
รอหมาไม่เข้าใจ ยากอ่ะออกข้อมใส่หมามันลากมาต้นเลยยาก
เข้านี่
โอ้ย
แล้วทำไมเข้าไป เข้าไปตายแน่นอน
นะ
เข้าไปตายแน่นอน มันเป็นโหมดสตีฟอะ สตีฟอะ
มาเล่นทำไมเด้อ เดี๋ยวเข้าไปไง
เออได้โตนะแม่
เออนี่นะเนี่ย
เอาไม่หนูไม่ระเบิด
น้องก็เคยจะบุดแดงเหรอ
นี่อีนี่ก็ยี่หลายคนเลย
เอาเพลงกัน
โอ้ไอ้ตองก็หัวเอิ้น
ต้องเพลงเลย
ไอ้ตองก็หัวเอิ้น
วางกับดักวางแผน
เออใส่ยุ่งเยอะ
วางแผน วางกับดัก
ไปหาโล
จะกล้าเข้าไหมล่ะ
เดี๋ยวก็ดี หาแล้วแต่กัน มาดิมึงอ่ะ
สายสั้นเห็นไหม คาดเนี่ย
อยู่ที่โน่ถือว่าดีก็มัวจะทำนะ
มันคือเป็นของ
ไอ้สัตว์ไม่อยาก
คือของมันดียัง
นี่
คน
รถไฟเหรอ
ของนั้น
รถไฟจะไปโคราชตัวปัด
มี ไม่มีนะ
ขี่รถ
ของสีเหลืองกล้องเหลือง
ไฟดีกว่า
นี่มันเป็นกองนะกองเหล็กนะ
บอกว่ากล้องเหล็ก
รถไฟ
กล้องเหล็ก มาสู้กองเหลียง
รถ ไฟจะไปโคราช
ปูกินได้ปูมัน
วัดป่าไปราชบุรี ตรวจอีกทีถึงบริษัท
ซื้อรถกองละ50 กว่าบาท60 กว่าบาทใส่ดียัง
รถไฟจะไปโคราช ตกวัดป่าไปราชบุรีตรวจอีกทีถึงบริษัท
กินข้าวกินกล้วยซีดเลยกล้วยเย็นพุ่นเนาะ สองพักนะ
ยายที่จำคำเดียวนั่นนะยายเนี่ย
รถไฟจะไปโคราชตกวัดป่าไปราชบุรี
เออเมื่อสวยเดี๋ยวบอกกันเดี๋ยวสิปั๊บเป็น
ตรวจอีกทีถึงบริษัท
เดี๋ยวอย่า
ลาบเหรอเอาเป็นลาบ
บอกเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวเรากิน
นะ
อะไรไม่ได้วางแผน ห้ามมา เฮ้ยห้ามเข้ามา อย่านะ
แม่ นั่นแหละ ให้เจ้า สมัคร อันสมัครเลขรายวันสมัครอันดวงรายวันสมัครอันอย่าง เข้ากินนะ เราที่บอกเขาว่าแทน เงินแทน โมเมนต์ถ้าเป็นลอตเตอรี่แทนของที่บอกว่าสวัสดีค่ะ ใช่คุณ อย่างงามดีค่ะเสนาที่บอกซื้อของขึ้นมาเลยพวกนี้นะเออพวกเกี่ยวกับพวกราชการพวกนี้นะ ของพวกที่ผมห้าว วันนั้น สวัสดีค่ะคุณได้รับโปรโมชั่นเงินง่ายได้ไม่ได้ ไปหา ใช่คุณอย่างไปหา รู้จักกันหรอทางการกับมันพวกหมูพวกนี้ มันบอกว่าไม่หรอกมันโทรศัพท์ นะตัวแม่ตัวเนี้ยมาเลยว่า
รถไฟจะไปโคราช ตกวัดป่าไปราชบุรี ตรวจอีกทีถึงบริษัท
เนี่ยให้เขาไว้แล้วพาตัวไปมันก็เกิด
ทำไมเข้าไปมา มันตายแล้ว
ตาเอ้ย ฮะ
ยัง
มาให้เครื่องมา
หายอย่างไงยัง
เนาะ เครื่องจับแล
จับ
บ่ยากหรอก แม่
เดี๋ยวก็ค่ะเขา
อ่ะมึงน้ำข้าวไหมฮะ
อร่อย 555
น้ำข้าวกินบ่ มาไม่ยังกินข้าวเลย น้ำข้าวลงมา ไอ้ไว้น้ำข้าวกินที่หัวใหญ่ กินก่อนเด้อ
อย่าเอาบอกกิน
ยายกินก่อนเด้อ
กินเลย555 555
แต่ดินบอกว่าน้องก็อุ้มหายเห็นอย่างคนก็ถึงแขนเขาเห็นว่า
555
น้องผู้หายเห็นอย่างเห็นว่า
ดูนะครับ ดูนะครับ555มันหลอนแน่นอน มันหลอนแน่นอน
แรงหึงให้มันต้องแม่
แดง แดงพวกไหน
เอ้า มันไม่เข้าไปวะ กูเข้าไปดีกว่า แผนสำเร็จครับแผนสำเร็จ ผมแกล้งว่าตายก็ได้มั้ง สำหรับคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนค่ะอยู่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบาย แล้วก็กด ไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม ด้วยนะครับ บ๊ายบาย